พี่น้องก็สิลองมาพากย์เสียงวิดีโอของเจ้าของเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่เนาะจ้า โดนัทก็สิพามาเฮ็ดห่อหมกจ้า ห่อหมกเนื้อปลาแซลมอน ใส่หัวปลีพร้อมเด้อ แต่ก่อนอื่นเลยเนาะหลังจากไปตลาดมาแล้ว ก็ต้องไปหาใบตองก่อน ฉะนั้นแล้วใบตองเราบ่ต้องซื้อเดะ มีคนปลูกไว้ให้เราหลายหลายข้างทางแหมจ้า ล็อกเป้าหมายแล้วเราก็ตัดเอาเลย3-4ใบจ้า แต่งกิ่งให้เพิ่นพร้อมเรียบร้อยเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นเวรกรรมเดะพี่น้อง เบิ่งซะ ถ้าเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เวรกรรมมันสิมาในรูปแบบใด <laughs> ย้อนว่าบ่พ้อเจ้าของเนาะ เราก็เลยตัดเอาเลย นี่ล่ะจ้า จังหวะนี้ล่ะจ้า โดดยาวจ้า แล่นค่ะ แล่นค่ะ แล่น เอาออกให้แน่ เอาออกให้ฉันแน่ ฉันรับบ่ได้ ฉันขี้เดียจ ฉันขยะแขยง มันแฮงหลาย หากินมันเนี่ย ว้าย อู้ สุกูขนลุก ว่าแล้วบัดนี้ นี่จ้า ปลีกล้วยที่ว่าเราก็มาซอยเตรียมผักเตรียมหยังทุกอย่างแล้ว ซอยไปค่ะ โอ๊ย จังหวะนี้คือซอยดีแท้ว่า ซอยเก่งขนาดเนาะ เจาะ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 พู้นแหล้ว เจาะเจาะแจ๊ะแจ๊ะเก่งคัก อ้าว นี่จ้า อันก็ด้วยความที่ว่าฉันน่ะเป็นคนห่อหมกบ่งาม แล้วก็ห่อหมกบ่เป็น งานฝีมือบ่ค่อยดีปานใด แต่ว่าก็อยากเฮ็ด ฉันก็เลยจับกล้วยมาก่อน แล้วค่อยมาตักใส่หั้นนะ รองกล้วยก่อน ย้านน้ำมันเหี่ย ย้อนว่าห่อบ่เป็น ก็เลยได้ว่าทุลักทุเลแหน่ห่อแรกอะ ผู้ฮ้ายผู้ฮ้ายดอก สั่วสิแล้ว เมื่อยก็เมื่อย ร้อนก็ร้อนเดะนี่ ฉันก็มาลงมืออยู่นี่เลยจ้า หน้าบ้านของฉันนี่ล่ะจ้า จากนั้นก็ตักตักตัก เอาซดน้ำใส่นำค่ะ ซัดน้ำใส่นำ แซลมอน เนื้อแซลมอนจุกๆเลยห่อนี่เด้อ อันเฮ็ดขายเดะนี่พี่น้อง บ่ได้กำไรดอก เฮ็ดขายห่อละ45บาทซั้น เนื้อปลาหลายหลาย หาเห็นผักก็บ่มี <laughs> ห่อไปห่อมาได้ห่ออุปูอีปี้อยู่ โอ๊ย ฉันนั่นเห็นแล้วฉันก็อยากอายลูกค้าอยู่เดะ เพิ่นก็ซื้อกันว่าซั้นเดะในหมู่บ้านแหม มักว่าซั้นเดะ เพิ่นว่ามัก เบิ่งห่อหมกฉันเด้อนี่ <laughs> พับแล้วพับอีก พับจั่งใดก็บ่เสร็จจักเทื่อ ต่อไปค่ะ พับพับพับ เสียบไม้ค่ะ แล้วแล้วบัดนี้ โอ๊ย ก็ทรงงามอยู่ แต่ว่าก็บ่งามปานใด ฉันเห็นจังหวะนี้แล้วฉันอยากไห้ ฉันซึ้ง ซึ้งหลาย ซึ้ง ฉันซึ้งอีหลี ซึ้ง ฮ้วย ซึ้งแหม ซึ้งหนึ่งหั้นน่ะ บ่แม่นซึ้งจั่งซั้น จัดเรียงใส่ซึ้งแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เตรียมเข้าห้องครัวได้เลยค่ะคุณพี่ เอาบัดนี้ก็อย่างที่บอกนะจ๊ะว่ามันเป็นหม้อแรกเนาะ การฝึกหัดมันก็ต้องแบบว่าผู้ฮ้ายนิดนึง มันก็งามแล้วล่ะ เบิ่งทรงมันก็งามอยู่ แต่ว่ามันก็ยังบ่งามที่สุด เราก็เลยได้แบบใหม่มา นี่ แบบใหม่ แบบที่2แบบสับๆนะคะ สวยมาก แต่ลืมถ่ายคลิปไว้ เห็นบ่นี่ งามแฮง ชนะเลิศ หม้อแรกฉันขายเบิดแล้วเด้ หม้อที่2นี่เตรียมลงหม้อเลยค่ะ รวมทั้งหมดแล้วอยู่ที่ประมาณ25ห่อนั่นเองนะคะ ห่อหมกจาก45บาท ขายในหมู่บ้านก็เพลินๆอยู่ดี ลูกค้าบอกว่าอร่อยมากค่ะ รอเลยนะคะ รอบหน้าพี่จองล่วงหน้า โอ้ย ฉันก็ประทับใจเนาะ รอบหน้าฉันสิเฮ็ดหยังล่ะบัดทีนี้ <laughs> โอ้ย เต็มจ้า ซึ้งฉันก็น้อยน้อย ฉันซึ้งน้อยๆ หนึ่งดอก บ่อยากซึ้งหลายปานใด เอาซึ้งน้อยๆ พอจ้า ส่ำนี้ก็พอ พอดีเมื่อย เด้อ บัดทีนี้ว่ามันสิออกมาเป็นหน้าตาจั่งใด ปิดหม้อไปจ้า รอแป๊บหนึ่ง 10 นาทีนะคะ ออกมาแล้ว อันนี้หม้อแรกเด้นี่ อันนี้บ่งามปานใด แต่ออกมาแล้วเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง